โอ้ยไทยไก่ทั้งคุณหุ้งอะไรพร้อมเนี่ย
โอ้โหอังสันเนี่ย
ไอ้หุ้งพร้อมเลย
สวัสดีครับวันนี้จะมาดูการใส่เบ็ด โดยช่างสาธิตนะครับ
โอ้ยน้ำหนึ่งขีดเลยเนี่ยมันไทยน้ำใส่แบบนี้ เงือดไหล
นะครับ กำลังเดินรอบบ่อ
นี่ก็ได้นี่ก็มีละ
มีเยอะหู
มีสองหุ่น
ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะได้ไหมครับอีกสักครู่มาดูนะครับ เบ็ดตัวนี้ไหม
เบ็ดเอง
โอ้ใหญ่บ่ตัวนี้อีกหลังนึงไม่ได้เตะ
หลุดหลุด
ได้ตัวเดียวโอ้ เด้อพี่น้องสร้างสาธิต
พวก
ไม่เห็ดขอไก่ เป็นพวกปลาไหลมันนี่ก็เลย ไปใส่ปลาไหลได้เสย
ค่ะ ตอนนี้กะ กำลังสิไปยามปลาไหลเด้อค่ะ หลังจากที่เราใส่ไว้ ถิ่มไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปยาม ค่ะ ไปเบิ่งนะคะว่าสิได้บ่นะคะ ถ่าแน่อย่าพึ่ง ถ่าแน่ครับ
โอ้ ได้อยู่ครับ
อุ้ยตัวใหญ่แท้ อู้ อู้ ปลาไหล อันนี้เขาเอิ้นว่าใส่หยังเนี่ยค่ะ
ใส่เบ็ดครับผม
ใส่เบ็ดปลาไหลเนาะ
ครับ
โอ้
จากที่สร้างสาธิตมาใส่ไว้เมื่อเช้านะครับ นี่ช่วงบ่ายๆมากิน ต้องใช้สิตายแล้วครับ บ่ดินแล้ว อากาศมันร้อนกินแต่เช้าที่ใดบุ นะครับ